สวัสดีครับพี่น้องชาวพุทธ ที่รักยิ่งครับกับผมศาสตราจารย์ดร.ดุษฎีวัฒน์แก้วอินทร์ วันนี้ผมขออนุญาตอยากจะเรียนคุยกับพี่น้องในเรื่องของการ ที่จะรวมพล ในวันที่ 17 18 นะครับ ที่เรานัดหมายกันเป็นงานระดมพลคนพุทธทั้งประเทศ เป็นที่น่ายินดีครับพี่น้องที่คนไทยคนพุทธได้ตื่นรู้นะครับที่จะออกมาเพื่อทำหน้าที่ปกป้องพระศาสนาตาม สิทธิ ตามรัฐธรรมนูญนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคามและพี่น้องชาวภาคเหนือนะครับหลายจังหวัดมากอีสานภาคเหนือภาคใต้นะครับ ที่โทรมาประสานหลังไมค์แล้วก็แจ้งมาในไลน์กลุ่มแต่ละจังหวัดว่า จะระดมพลในเรื่องของการแชร์ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเหมารถบัสเหมารถตู้นะครับ วันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับอย่างพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเองนะครับ ซึ่งนำโดยท่านอาจารย์วิชัยและก็คุณพ่อสมบูรณ์และอีกหลายท่านจังหวัดตรังอย่างนี้นะครับซึ่งผมเองไม่อยากเอ่ยนามเยอะนะฮะเพราะว่า กลัวมันมีผลกระทบและพี่น้องชาวภาคเหนือจังหวัดพะเยาขวัญ เชียงใหม่ลำปางลำพูนเชียงรายนะครับแล้วก็อีกหลากหลายจังหวัดที่จะระดมพี่น้องชาวพุทธแล้วก็มีการนัดแนะ นะครับว่าจะขึ้นรถกี่โมงรถออก เวลาเท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายแชร์กันเท่าไหร่อะไรยังไงที่จะร่วมเดินทาง มาที่พุทธวิชาลัยนะครับเพื่อร่วมงาน ระดมพลคนพุทธและมีข้อเรียกร้องอยู่3ข้อก็คือ1นะครับต้องบรรจุพระพุทธศาสนาไว้ในรัฐธรรมนูญและเขียนชัดเจนว่าเป็นศาสนาประจำชาติ ข้อที่2คือตั้งเป็นกระทรวงพระพุทธศาสนา ยกเลิกสำนักพุทธนะครับ ข้อที่3ก็คือยกเลิกพรบอิสลามที่มันเป็นอุปสรรคนะครับ พี่น้องครับ เป็น ความน่ายินดีมากที่พี่น้องชาวพุทธวันนี้ เราตื่นรู้กัน อย่างที่ไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อนนะครับผมเชื่อว่า5ล้านรายชื่อณวันนี้เป็นเรื่องน้อยเล็กน้อยสำหรับเราแล้ว พี่น้องครับขอชี้แจงพี่น้องทราบนิดหนึ่งว่าสำนักงานเราชมรมพิทักษ์พุทธศาสนาที่นนทบุรีวันนี้เอกสารกองท่วมหัวครับพี่น้องครับ ต้องขอกราบพระขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสทุกวัดนะครับแล้วก็ญาติธรรม ทุกที่ที่รวมตัวกันกรอกเอกสารและรวบรวมแล้วส่งกลับมาที่เรานะครับวันนี้ เยอะมากนะครับกว่าที่จะถึงวันที่17เนี่ยเราเชื่อว่า5ล้านรายชื่อเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วณวันนี้นะครับพี่น้องที่ยังไม่ได้กรอกเอกสารแบบฟอร์ม ระดมพลคนพุทธเพื่อเรียกร้อง3ข้อเรียกร้องนั้นวันนี้รีบดำเนินการนะครับอย่าไปทอดธุระให้ลูกให้หลานต่อจากพวกเรา เราต้องทำให้สำเร็จในรุ่นเรานี่แหละครับ กรอกแบบฟอร์มมีที่อยู่ด้านล่างแล้วส่งเลยครับพี่น้อง เรายังรอเอกสารพี่น้องเพื่อที่จะยื่นข้อเรียกร้องกับผู้มีอำนาจพี่น้องครับ คนไทยคนพุทธ60 ล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้ต้องตื่นนะครับ ต้องตื่นรู้และออกมาทำหน้าที่ตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญ รัฐเองมาตรา 67 รัฐ เขียนชัดเจนว่าในกฎหมายรัฐธรรมนูญรัฐจะต้องส่งเสริมสนับสนุนและป้องกันพระพุทธศาสนา แต่ความเพิกเฉยของรัฐทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ไม่รักษาพุทธศาสนาไม่ว่ากันแต่ไปส่งเสริมอีกลัทธิหนึ่งเป็นเรื่องที่เรารับไม่ได้พี่น้องฉะนั้นแล้วคนไทยคนพุทธทั้งประเทศ60 ล้านครับวันนี้ท่านอย่านิ่งดูดายภาระอันยิ่งใหญ่นี้เราจะต้องทำให้สำเร็จในรุ่นเรานะครับพี่น้อง อย่าได้กังวลว่าการออกมาชุมนุมในครั้งนี้มันสุ่มเสี่ยงกับการผิดกฎหมายผมเชื่อเหลือเกิน ในฐานะที่เราเป็น ศาสตราจารย์ทางรัฐศาสตร์ถ้าเราชุมนุมสงบเปิดเผยไม่มีอาวุธยังไงเราก็ทำได้พี่น้องอย่าได้กังวลว่าการชุมนุมงานระดมพลคนพุทธนั้น เป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายขอยืนยันและเรียกร้องให้พี่น้องชาวพุทธ ลงมา ช่วยกันและก็ออกมาทำหน้าที่นะครับผมเชื่อ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในเมืองนี้มีจริง ขอฝากพี่น้องนะครับ อย่านิ่งดูดายและออกมาร่วมกับพวกเราครับสวัสดีครับ